ครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดี
สวัสดีเจ้า
เจ้า
ครับ
สวัสดี
สวัสดีเจ้า
อ่า
เจ้า
วันนี้ทีมงานคุณดารุณีนะครับ ก็ได้มาแอลหาอ่าแม่นงคราญสุขศักดิ์เนาะแม่ที่นี่บ้านจำขี้มดนะครับ
เจ้า บ้านจำขี้มดหมู่สองเจ้า
ครับอ่าตำบลศรีบัวบาน
เจ้า
เมืองลำพูนนะครับ
เจ้า
ก็แม่นงคราญนะครับใจสินค้าของทีมงานเป็นได้ของแม่เราครับ
ครั้งแรกก็กล้าๆกลัวๆเนาะ
ครับ
เจ้า
แต่ว่าพอใจแล้วอุ้ยคุ้มค่าเลย
อืม อ่าครับ
สุดยอดเลย เขาว่าได้ห้าสิบนะแม่ว่าแค่ห้าสิบเดี๋ยวนี้มันเกินร้อยเนาะมันงามจ่อยอ้วนใหญ่ยาว
อื ม อืม อืม
เจ้า
อืม
เจ้า
ติดเม็ดงามขนาดเลย
เอเอดีหนึ่งนี่ตอนแม่พูดในใบมันเป็นไรของแม่เขียวกับก้อนที่จะราดสารนี่
ก่อนที่จะราดสารตอนตอนที่บ่ได้พ่นนั่นใบมันบ่เขียว
ครับ อ่าครับ
เจ้า
พ่น เอ บี หนึ่งแล้วใบมันเขียวกำ
ครับ อืม
งาม
ครับ
ใบมันสะสมอาหารได้ดีขนาดเลย
อืมอันเขา
อืม
น่ะ
ว่าอย่างมากำกำใบแม่กะ
แม่นละ <laughs> มากำใบนี่เขาว่ากำอีนี่เถอะสุดยอด
อ่า
เจ้า
มันจะเด้งออกเลยนะแต่ไปกำของเขา
ครับ
มันบ่เด้งแล้วเขายังว่ามันบ่ออกบ่ออก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขามาติดใจสงสัยมาถ่ายรูปกันทื่อๆเลย
อ๋
เจ้า
โอ้สื่อแน่
อ พูดไงว่าเอดีหนึ่งเนี่ยสะสมอาหารได้ดีนะแม่เนาะ
เออสะสมอาหาร
กำพอนี่มันตึงเด้งออกเลย
แม่นละพ่นได้แค่สิบสี่วันก็ใส่สาร
อืม ครับ
ได้สาวเอ็ดวันลำไยปงเออเป็นจ่อหมดเลย
อืมเราใส่สารแล้วพ่นเอดีสองเนาะ
เออใส่เออ เจ้า
อืม
พ่นเอบีหนึ่งได้แค่สิบสี่วันเนาะแล้วก็ใส่สาร
แล้วก็ใส่สารอ่า แล้วก็พ่นเอดีสอง
เออพ่นอีที่สองเจ็ดวันพ่นสามครั้ง
ครับเป็นเซาเอสวัน
เจ้า
เออเป็นสาวเอ็ดวัน
อ่า
ลำไยปงจ่อเลย งามขนาดเลย
อืมพูดง่ายก็คือพ่นสามรอบนี่ก็ถึงหันละ
อืม
เออพ่นสามรอบหันจ่อเลย
เป็นจอออกมาละ อืมครับ
เจ้า
เพราะก่อนๆมานี่มันลองพิษมาถูกมันนักเนาะมันบ่ได้
ครับ ครับ
เจ้า
อืม
แต่ว่ารอบนี้นี่สุดยอดเลย
<laughs>
อืม
อันอย่าง เอ ดี สองนี่เป็นยังไงของเจ้า
ครับ
เอ บี สองนี่จอมันจะอ้วนเนาะ
ครับ
เจ้า
จอมันจะขาวจะอ้วนจะอวบยาวงามดี
อืม
พอมันเริ่มบานมันก็ติด ติดผลเลยติด
เป็นหน่วยนะอืม
เจ้า
เม็ดเลย
ก็เรื่องปัญหาอย่างหมูใบเราไม่หันช่วงก่อนที่บอกว่า จะเอาเข้าใจเอาเอที่สองจะเอามาพ่นช่วงใบอ่อนเนาะแม่เนาะอ่าใบมัน
อ๋อ ตอนนั้นนี่มันปงใบอ่อน
อ่ามันเป็นในห้องก่อนหน้านั้น
ปงใบอ่อนนักขนาดเลยอะนึกว่ามันได้แล้ว
อ๋อเอที่สองไม่พ่น
ก็เลยเออเอาเห่งเอบีสองมาพ่นสองสามครั้ง
ครับ
ก็เป็นจ่อเลย
อ
ใบอ่อนืก็เริ่มฟอลง
ม ครับ
ใบติดติดจ่อเริ่มฟอลง ก็นั่นก็เป็นจ่อออกมาเลย
ครับ อืม
ตอนนี้เป็นเม็ดงามขนาดเลยดู
เจ้
<laughs>
ใครใครหันก็มาพอเลยเนอะ
า เจ้า แล้วอย่างที่แม่ว่า ตอนก่อนตีเกิดได้ใจมาเนี่ย ดอกมันจะออกบ่พร้อมกันตี
อืมมันออกบ่พร้อมกัน มันออกต้นไหนมันออกแค่เป็นยอมเป็นแยมไอ้เตออ่ะ
ครับ
เจ้า
อืม
ต้นที่มันออกน้อยเดียวน้อยเดียวอ่ะมันออกบ่เยอะต้นใหญ่แต่แต่มันออกบ่เยอะ
เจ้า
ครับ
แต่พอมาใจเอบีสองดึงมานี่คือว่ามันออกเต็มต้นเลย
อื
อืม
ม
ออกเลยตีว่า จางบอกเนาะมันงามแต่แต่เลยอ่ะ
พูดง่ายว่าลำไยใหญ่ขนาดนี้เนาะ
เออ
เยอะมาหลายปีแล้วผมเคยหันผมเคยหันดอกอีมากัน
แม่นละมันเคยหันกำเตอเออมันเคยหันกำเตอ
อือหือ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นความประทับใจเนาะ
แม่นละ
ปีแรกนี่ก็หันผลเลยเนาะแม่
ปีแรกนี่หันผลสุดยอดเลย ตั้งนี้ต่อไปนี่จำเอา
อืม
อื่นมาใจละ
อ่า
เริ่มแรกๆก็จะใจตัวนี้เลยอะ
ครับ
เจ้า
แม่แม่ยังรุ่นหลังนี่เป็นรุ่นลำไยเดือนแม่ลาดใส่ใส่เดือนไหนอะ
รุ่นแรกที่เป็นเม็ดนี่พฤษภา
ตัวนี้ ครับ อ่านี่เป็นรุ่นพฤษภาเนาะ
เออพฤษภาวันที่สามเอออยากอยากที่เปิ้นมาได้กันนะ
ที่เปิ้นว่าเยอะยากๆหรือเปิ้นนั่นนะ อ๋
เจ้า
แต่แม่ได้เพราะ
เจ้า
อ
ว่าเอา เอ บี สองเข้าอัดเลย
ครับอ
สามสี่ข้าง
อืม
ืม
อัดเลย เพราะว่าช่วงนั้นฝนมันเยอะเนาะเออ
อันนี้ ฝนมันตกขนาด
เจ้า
ฝนมันตกมันบ่ได้บ้านนี่ก็บ่ได้กันสักคนเลย
เจ้า
อื
เจ้า
ใส่กัน
ม
เยอะมันเป็นใบหมดเลย
นี่ก็ต้องบอกว่าเนี่ย
อืม
น่ะ
รุ่นเนี่ยที่ว่าทำยากที่สุดนะครับตอนนี้เป็นเม็ดแล้วนะแม่เนาะ
เป็นเม็ดละ
ได้ เอ ดี สองไปแล้วก็ตอนนี้เริ่มพ่น
เจ้า
เอ ดี สามไปแล้วนะครับแม่อืม
เจ้าคนเอบีสามไปสองข้างละเม็ดใหญ่งามขนาดเลยดู
อืม
อืม
อันนี้เทียบกับสวนข้างๆนี่ขนาดพ่นล่าหรือเป็นไปเดือนหนึ่ง
แม่นแล้วแม่นแล้วเป็นอืม
เม็ด ใหญ่เหลือ
มันใหญ่เหลือกัน
เนาะ โดแซงของเปิ้นแล้วน่ะอืม
เออ เม็ดใหญ่เม็ดมันเขียวงามเป็น
ครับ
หนามเลยด้วยเต็มเลยแล้วมันก็มันเป็นแบบว่าเสมอกันดีอ่ะ
อืม ครับ
เจ้า
มันแบบมีหิงมีอย่างอ่ะมันเป็นเม็ดใหญ่ไปเลย
อืม แล้วอุ๊
มันเล่นกัน
อืมครับเอาแล้วเรียงโซเล่กวางแล้วแม่ปีแล้วแม่ใจกับกับนาข้าวแล้วปีนี้ก็เลย
เออ
สั่งมาใจกับลำไย
ปีนี้ใส่กับลำไย
เป็นได้ว่าแม่เอาโซเล่กวางมาใส่กับข้าวลำไยนี่ในสวนลำไยนี่
โอ้ใส่ก็ลำไยใบลำไยก็งามหากลำไยก็งาม
ครับ อืม
เพราะว่าหากขาวเต็มนะ
เขาเตียวไปเอามานี่ขี้เดือนเต็มนั่นแหละ
แล้วก็ เออขี้เดือนก็เยอะเลย
อืม
ขี้เดือนเต็มสวนเลยหากก็งามปีเนี่ยหากขาวสุนบุญเลย
ครับ
เจ้า
เจ้า
ใบมันก็สมบูรณ์ดีเนาะ
ครับ อืม
สุดยอดสุดยอด
อืม
ฝากหน่อยแม่ถ้าสมมติใครที่ดูอยู่เนาะแม่มีอย่างฝากให้คนที่
<laughs>
เคยฟังวิทยุกาหรือว่าเคยหันสินค้าทีมงานแล้วบักกล้าลองใจเตือนี่มีอย่างจะฝากกับคนที่ยังบ่เคยเคยลองตัวแม่
แม่ว่า
ครับ
หมู่เฮาที่เจ้าสวนนี่นะเคยลองผิดลองถูกมานักขนาดลองใจตัวนี้เลย
อ่า ครับ
เขาจะผิดหวังอู้ซื่อๆเนี่ย
เจ้า
มันเต็มร้อยเลยเนาะ
ครับอืม
อู้ซื่อๆเลยมันเต็มร้อยเลยเขาเคยใจของอย่างอื่นมาน่ะ
ครับ
มันบ่ได้ห้าสิบเขาแทบจำได้เนาะฮักแล้วเขาบ่เหลือแต่ตัวนี้นี่แม่สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้นะ
อ่า ครับ อ่า
เจ้า
จะ
ต้องบอกว่าแต่ละช่วงใจขวดเดียวแต่อันนะอืม
เออขวดเดียวเพราะว่า
มันต้องไปบวกตัวอื่น
มันต้องไปบวกตัวอื่นแล้ว
อืมครับ
เอบีสองก็ได้ใจผสมเกสรยืดจ้องสักอย่างเลย
ครับใส่ใจ
เอบีสามเออก็ได้ใจผสมอย่างสักอย่างเลยเนาะมันก็เป็นเม็ดงามขนาดเลย
ครับ
ปากันมาใจตัวนี้เด้อ
อืม นะ
เจ้า
ถ้าใครนี่ลำไยได้ผลเนี่ยได้เงินน่ะใจตัวนี้เลย
อ่า ครับ
เจ้า
ถ้าคนตัวมันนี่เนาะถ้าใครหุ้งใครหันไม่แอลสวนแม่ได้ก็
เออมาได้เลยต้อนรับเสมอเลย
<laughs> นะ
เจ้า
เจ้า
นี่ส่วนที่บ้านจำขี้มดศรีบัว
<laughs>
เจ้าเจ้า
บานนะครับอ่า
เจ้า แล้วถ้าเปิ่นใคร อ่า มาได้หันคลิปนี้ก็ว่าได้ยินเสียงแม่ตางวิทยุนะเจ้า
เจ้า
เปิ่นอยากโทรมาหาแม่นงคราญ เปิ่นจะโทรไปหาที่เบอร์ไหนเจ้า
ได้เจ้าเออ เบอร์แม่นี่ศูนย์เก้าแปด
เจ้า
ศูนย์ศูนย์สองสองหกเจ็ดหกโทรมาเลย
เจ้า
ครับอ่า
เจ้าเจ้า
อยากมาดูก็มาแอลได้เลย
อ่า
อ่า
เจ้าวันนี้นะอันทีมงานคุณดารุณีเนาะก็ต้องขอขอบคุณแม่นงคานเป็นอย่างสูงนะเจ้าที่ให้โอกาสได้มาแอลที่สวนแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์นะเจ้า
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
เจ้า
เจ้า
เจ้
จ้า
ครับ
า